สวัสดีครับ พ้อกันนึกเก้าครับกับสวนโสภาคำเกษตรผสมผสานครับ กะโดนแล้วเนาะที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงครับ มื้อนี้กะ ที่มารีวิว ให้เบิ่งครับ อันนี้บักพร้าวน้ำหอมครับ พร้าวน้ำหอมนี่สองปีเกือบสามปีแล้วครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะครับเด้อบ่อน้ำเป็นหัวใจหลักของการเฮ็ดสวนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทุเรียนครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ ลงคลิปให้เบิ้งประจำครับ แต่เขาก็ การเจริญเติบโตเขาก็เริ่ม อืม เติบโตขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับสองปีกว่าครับทุเรียนต้นนี้ครับ อันนี้เป็นระบบน้ำครับ วางระบบน้ำไหมครับ นี่เป็นระบบน้ำเมื่อก่อนผมใส่เครื่อง Honda นะครับเนาะ Honda Honda เบนซินครับ เป็นเครื่องแรงดัน ผมเลยเปลี่ยนว่าเป็นอ่า นี่ครับ ของคูโบต้ากันคูโบต้าครับ เป็นเครื่องแรงดันนี่กันครับ แต่ใหญ่กว่าเก่าเนาะครับเนาะ ที่แห้งกว่าเก่าก็เลยวางระบบน้ำใหม่ นี่ก็เป็นเงาะครับ เงาะโรงเรียนครับ เริ่มออกออกช่อแล้วครับ ออกช่อแล้วออกดอกแล้วครับเนาะ ครับ ก็ได้ประมาณนี้ สวนของผมเป็นสวน เกษตรผสมผสานครับเฮ็ดหลายๆอย่าง นี่ครับ ตอนนี้เขาออกช่อมาให้เห็นแล้วครับ ใครที่ติดตามผมก็ที่เห็นทุเรียนชุดนี้ครับ ครับ นี่ครับ ต้นเขาก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ ทุเรียนชุดนี้ครับ ทีนี้ว่าที่เอาหน่วยครับ แต่ก็ เอาดอกก้อนครับ เอาดอกก้อนหน่วยจักที่ได้บ่ได้ครับ ขอบอกไว้ก่อนด้วยครับเด้อเป็นทุเรียนมือใหม่ครับ ทุเรียนมือใหม่ หัดเฮ็ดและหัดทำครับ นี่ครับ ช่อดอก กำลังมาแล้วครับ เป็นตาปูตาป่าเนาะ ครับ นี่ต้นเขาครับอยู่ประมาณนี้ ครับเนาะ ใครที่ติดตามกับที่เห็นครับทุเรียนชุดนี้ครับ นี่ครับ ต้นนี้กับห้าปีครับห้าปีกับเดือนครับ ต้นนี้เนาะครับเนาะ ก็ มาเบิ้งข้างในกันครับ ต้นนี้ก็ เริ่มเป็นบักเขือพวงน้อยแล้วครับ นี่ครับกิ่งเขา ครับ นี่ครับ กำลังมาครับกำลังมานะครับเป็นตาปูตาปลา กำลัง กำลังออกครับ นี่ครับ ก็เป็นทุเรียนมือใหม่ครับหัดเฮ็ดและหัดทำศึกษาเรียนรู้ครับ ตามอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ ช่อง YouTube ครับ เนาะ ต้นนั่นก็ ยังไม่รู้ครับว่าที่เป็นดอกหรือเป็นยอด นี่ครับ ต้นนี้ก็บ่สมบูรณ์ครับ ต้นนี้ก็ห้าปีครับแต่บ่สมบูรณ์ครับ ต้นนั่น เป็นพวงมณีครับพวงมณีต้นนั้นพวงมณี แต่ดอกก็ทันมาอยู่ครับ บ่ทันมีวี่แววอยู่ครับพวงมณี ครับ เรียนรู้ไปครับ ทุเรียนเรียนรู้บ่จบ นี่ครับ สวนผมที่เป็นสวนเกษตรผสมผสานครับปลูกหลายๆอย่างครับ นี่หลายๆอย่างรวบรวมกันไปครับทุเรียนหลักๆทุเรียนครับ นี่ครับ ฝากติดตามช่องนะครับเด้อสวนโสภาคำเกษตรผสมผสานครับ ก็ ปีนี้ก็ที่ทดลองอยู่ครับ ทดลองว่า เขาที่มีหน่วยบ่ จังใด เพราะว่าแถวๆบ้านผมมีสวนทุเรียนเนาะครับเนาะ ก็เลยอยากลองเบิ่ง ว่าที่ได้ผลบ่ ครับ ตอนนั้นดอก ดอกอ่ะพอทันมาอยู่ครับมาแล้วครับแต่ก็บ่รู้ว่าที่เป็นดอกหรือเป็นยอด นะครับหลายๆต้นครับปีนี้ครับ แม่นครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ